ทีนี้ผมจะตัดเข้าโค้งนะครับ นี่ตัดเข้าโค้ง นี่นะฮะวาดขึ้นมาจากเสานะครับ เสร็จแล้วก็ อย่าลืมหัวมีดเนี่ยต้องการความหล่อลื่นจุ่มน้ำมันพืชก็ได้น้ำมันก๊าซก็ได้ แล้วแต่เอาน้ำมันง่ายๆในครัวนะครับ ใช้น้ำมันคู่เพื่อให้หัวมันลื่นไหล นะครับ เทคนิคตัดโค้งนะครับ อย่าลืม ใช้คีมบิดหัวเบื้องให้ฉีกก่อนนะฮะหัวเบื้องให้ฉีกก่อน เพราะว่าจะทำให้กระเบื้องเนี่ยปลายกระเบื้องไม่ช้ำนะครับนี่นะบิดอย่างนี้นะฮะบิดให้ฉีกก่อน เสร็จแล้วก็แยกออกจากกันเลย นี่เดี๋ยวแยกออกจากกันเลย แยกออกไปเลยฮะ นี่เสร็จแล้วนะครับ ก็นี่คือการกรีดกระเบื้องเข้าโค้งนะฮะผมติดตะกร้าไว้แล้ว มีดนี้ราคาหลักร้อยร้อยกว่าบาทนะครับ ถ้าเอาไปตัดเข้าโค้งได้ ตัดทั้งกระเบื้องและกระจกได้ ผมว่าซื้อได้นะ ดูราคาเลยกดในตะกร้าเลยนะครับ มีดกรีดกระเบื้องและกรีดกระจก ในตัวเดียวกัน แถมหัวนะฮะซื้อมาเนี่ยจะมีหัวแถมให้2หัว นะที่ตัวมีดละ1หัวแล้วก็แถมอีก2แล้วก็จะมีอะไหล่ให้4ชิ้นนะฮะตัว รองฐาน ติดตะกร้าไว้แล้วกดในตะกร้าดูราคาได้เลยครับ